สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องทำงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา ผู้ใช้แรงงานนะครับ หลายๆหม่องหลายๆที่เนาะครับ พี่น้องทางสปป.ลาวสำบายดีเด้อพี่น้อง ครับเช้ามื้อนี้เนาะครับกับพ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาเนาะครับ ลุงอ้วนก็มีภารกิจนะครับ เดินทางหลายๆหม่องหลายๆที่ เช้ามื้อนี้ก็มาหาพี่หาน้องครับ มายามพี่ยามน้องทางพี้ละ กลางโคกกลางป่า พี่น้องเพิ่นนอนไฮ่นอนนาเนาะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คอกนี้ลุงอ้วนก็เคยมาเยี่ยมมายามอยู่ดอกครับ คอกควาย ฟาร์มควายครับ หลายตัวอยู่ พี่น้องไทบ้านเพิ่นว่าสิเปิดราคาควายว่าซั่น ขายควาย ว่าอีอ้วนเอ้ย มาเปิดราคาควายให้แน่ว่าซั่น จักตัวบุนี่เพิ่นสิขายก็ได้ แต่ว่าลุงอ้วนสิถามที่ไปที่มาหรือรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติม พอดีมีของฝากมาฝากลูกหลานนำครับ ผู้เพิ่นนอนไฮ่นอนนา แต่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ดอก ไอ้หนุ่มเสรี เพิ่นเข้าไปนอนบ้านว่าซั่น ได้มื้อสองมื้อแล้วว่าซั่น งัวควาย ควายเพิ่นก็หลายตัวครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นา <coughs> นอนไฮ่นอนนาได้หลายปีแล้วครับ มาใส่เนาะ น้องไส้ไปใส่ โอ้ <laughs> น้องนุ่งไทบ้านนี่แหละครับ เพิ่นตั้งไฮ่ตะนาติ ครับ ก็ไปถามเพิ่นเป็นทางการก่อน เพิ่นดิซื้อสิขายจักโตครับ ควายเพิ่น ไอ้เสือบ่เนี่ย โอ้ สวัสดีครับ แม่ป้าครับ สวัสดีครับ
ขายควาย
ว่าจังไดเนาะ สิปล่อยออกจักโตนะควายเนาะ คือว่าสิขาย
สามโคม
สามโคมบ่
กับอีกควายเถิกจักโตปาน ควายเถิกสามโต ควายเถิกสองปีนี้
ตัวใหญ่ปานใดล่ะ ไปเบิ่งกันนะป้า
ไปแม่ปาน ข่อยย่านมัน
เจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่น
นั่นนั่น เดี๋ยวเห็นตาดากนั่น หมุนซ้ำนั่นละ ซ้ำนั่นเบิดสามตัว ไปแม่ปาน
โอ้ บักหอยจูบ
หอยจูบข่อยสิให้เจ้านี่
อาหารแซ่บ อาหารนัวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอาของมาฝาก เสียมาฝากเสรี
โอ้
เออ บัดนี้เลยสิเอาบักหอยให้เพิ่นเนี่ย
มีของฝากมาฝากลูกฝากหลาน ฝากเอื้อยฝากป้าครับ พี่น้อง
เอาของมาให้เลยสิเอาอันนี้ให้ลาวบัดนี้
บักอืออ่อน หรือฟักทองอ่อนนั่นแหละครับ
ฟักทองอ่อน บัดนี้สิเอาบักหอยให้บัดนี้
โอ้ พุ่นเอาของฝาก
เออ ของฝากพ่อใหญ่พงษ์บัดนี้
ครับ
บักหอยให้ดีเด้อ
โอ้ ถุงแตกเลยป้า ถุงโล หนักบักหอยเหียจากรถป้าเอ้ย
เดี๋ยวเก็บให้
ครับ
เออ ไปเบิ่งควายผู้พุ่นละสามโต มีแต่โตงาม
ๆ โอ้ เพิ่นสิเปิดราคาควายครับ พี่น้อง
โอ้ย บักหอย
เอ้อ ปานรุ่นไหนล่ะ
นี่ละ สองตัวนี้ละ
นี่บ่
สองตัวนี้กับตัวหนึ่ง โอ้ มันอยู่เสาพุ่นน่ะ สองเถิกนี่
สองเถิกนี่บ่
สองเถิกคู่กันอยู่นี่ละ
โอ้ ราคาประมาณเท่าไหร่ เปิดไว้ เปิดราคาผ่านไว้
ค่ะ ราคาผ่านไว้ 27,000 28,000 นี่ละตัวผู้น่ะ
ครับ แต่ละตัวบ่
แต่ละตัว
แต่ละตัวครับ
หมู่โคมหั่นก็บ่รู้ปานใด
ควายมื้อนี้ประมาณ 2 ปีได้เนาะ
2 ปี 2 ปี
เออควายเถิกน้อย
2 ปี
2 ปี ได้ขวบ แต่เก่าเฮาก็ แต่พ่อแต่แม่ก็ส่ำนี่ แอบไฮ่แอบนาเนาะ แอบคาดแอบไถส่ำนี่
โอ้ย ก็แอบลงนานี่
เออ
มันแห้งดี
อันนั้นควายโคมเด้บัดนี้จักโคมปะ สามติ
สามโคม
โคมละเท่าใดล่ะนี่ เพิ่นโคมละ
ศึกษากับเขาเจ้าเนาะ
โอ้ ฮู้แต่ว่าเพิ่นสิเปิด
สามโคม
สามโคม แต่ว่าเจ้าของ
ครับ
สามโคม สามกับสามเถิก
ครับ
สามโคมกับสามเถิก
สามเทิม โคมกับสามเถิก
อัน 50,000 พุ้นแล้วเนาะ ขายปีกายนี่
โอ้
ปีนี้ แต่เก่า ก็จักว่า
ปีกาย ปีกาย 55 ปีกายนี่ ปีกายขาย 55
ซุมื้อนี้ราคาควายมันก็ลงไปตามสภาพแล้ว
ลงก็จักสิเท่าใด
ที่แน่ก็มาจังมาคุยอีกเทื่อนึง
มาเบิ่งก่อน
มาเบิ่งมาคุยกันเอา
ปีกายขายโคมหนึ่ง
ผู้สิซื้อสิขายก็ได้
เออ นั่นล่ะควายเถิกทอกัน
เพราะว่า
อยู่ไสบุญ
เจ้าของมันแท้ๆ มันก็บ่อยู่ครับ อันนี้คือควายเอามาเลี้ยง มาเลี้ยงปันลูกกันครับ
เจ้าของเพิ่นสิขาย
เจ้าของเก่า เจ้าของเขาเพิ่นสิขาย อันนี้เป็นเพียงผู้เลี้ยง
ผู้เลี้ยงให้
เลี้ยงเอาลูกปันกันครับ พี่น้อง บาดนี้เจ้าของเก่าเพิ่นนั่น เขาเพิ่นนั่นมาบอกไว้ว่าสิขาย
บัดนี้อัน
ขายออกสองโคม
ปีกายนี่แม่นข่อยขายให้เพิ่น เพิ่นให้ข่อยขายให้ ปีนี้เพิ่นบ่ได้ว่า
เพิ่นสิมาขายเอาเอง
เพิ่นสิมาขายเอาเอง
ครับ
ว่าแต่มีพ่อค้ามาเพิ่นให้โทรบอกโลด
โอ้
ปีกายข่อยขายเพิ่นได้หลายเด้ปีกายนี่
ควายก็มีแต่ควายบ้านๆ เฮาแหละครับ แต่ว่ามันสมบูรณ์อยู่ สอใสได้อยู่ สมหน้าแล้งแล้วครับ ตามสภาพ
มันแต่มีลูกเบิดเนาะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กได้อยู่
แม่นบ่ป่า มันมีลูกเบิดบ่
เออ
มีลูกในท้องนะ หมู่สามโคมก็ได้
แต่สิออก
เดือนสงกรานต์แล้วบ่มันออก
มีทุนมีฮ้อนก็พอซื้อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ยควายก็ได้
มันมีลูก
ให้พอนะ
โตแล้วอยู่ในท้อง
เบิ่งอันฝุ่นเพิ่นขี้เพิ่นได้พุ่นน่ะ
40 บาทครับ 40 บาท
กองอ้อมคอกอยู่เพิ่นกวดไปไว้ สอบละ40 บาทเพิ่นขายฮอดฝุ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยสิใส่ไร่ใส่นา
ผู้ใดสนใจมาเอาไปใส่ยาง
ใส่ไร่ใส่นาใส่ยาง
ใส่เขามึงเด็กว่า
ให้พวกนะครับกองขี้ฝุ่นเพิ่นมันกวดไปไว้ดันไปไว้ ปั่นกองภูเขาเอาโลดอ้อมคอกอ้อมฟาร์มเพิ่นอยู่ครับ
ฟังเรื่องอย่าง
สนใจก็ทักผ่านลุงอ้วนก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับผู้ต้องการควายไปเลี้ยง เปิดออกสองโคมครับ
สามโคม
สามโคมบ่
สามโคมกับสามเถิก
สามโคมสามเถิกโอ้
อันนี้พวกโคม
ยกเลย
ก็มีลูกเด้
แม่ลูกอันลูกแม่บ่คือลูกผู้
แม่
แม่ก็มีผู้ก็มี
แม่ก็มีผู้ก็มีมาเรียกเอาเต้มาคุยกันผู้สิซื้อสิขายก็ได้แต่ว่าทีแน่ขายแท้แล้วครับพี่น้อง
ขายเอาแท้
ออกแท้ขายแท้
ออกแท้หลายคน
เลี้ยงบ่ไหว
ไปเลยเกี่ยวหญ้าแล้ว
เพิ่นสิแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเขาไปเลี้ยงอนุรักษ์ไว้ครับควายไทยจักหน่อยก็สิสูญหายไปลูกหลานผู้เกิดใหม่ยรุ่นก็สิบ่ได้เห็นควายได้นี่แต่ว่าควายดอนก็ยังบ่ค่อยมีแล้วซุมื้อนี้แถบตำบลเฮาแถบหมู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยมีแล้วควายดอนหายากแล้ว
คอกนั่นเหลือตัวนึง
อยู่ไส
คอกล่าง
โอ้มีควายดอน
ควายดอนตัวนึง
ตัวใหญ่บ่เป็น
ตัวใหญ่มันขายแล้ว
โอ้มันสอดมาจังได
จักได้ลูกควายดอน ประมาณ2 ปีทำกันนี่ละ
โอ้ควายหลายมีแต่ตัวใหญ่เลิกพี่น้องควายบ้านๆเฮาก็ได้ไปเลี้ยงทางไหน
เลี้ยงเดือนเก่านั่นละ
โอ้พุ่นละติทางบาขามหมดเลยติ
บาขาม
เดินไง
โอ้
ปานกูหาบักอันนั่นมึงบ่เห็น
ได้ยังกินข้าว
พวกนั้นมากินข้าวครับกินข้าว
โอ้
อาหารทะเลหมกเขียดน้อย
<laughs> นี่ครับกินข้าวแบบบ้านๆไทยบ้านเฮานี่ล่ะตามเกิดตามมีพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อใหญ่เพ่งไปไหนพ่อใหญ่เพ่งน่ะ
ในบ้าน
เบิ่งลูกชายอยู่พุ่นล่ะติ
เบิ่งหั่นล่ะข่อยออกมาข่อยว่าพ่อค้าเพิ่นสิมาบัดนี้พ่อค้าสิมาซื้อบัดนี้กล้วยเพิ่นเสีย
มีหอดเรือพี่น้องอยู่เทิงโคกก็ได้
เรียใส่น้ำ
เอาไปแต่ลงทำ
เออ
มันเป็นหนอง
บรรยากาศโดยรอบเถียงไร่เถียงนาครับพี่น้องหม่องอยู่หม่องเซา
คือบ้านนอกนี่ล่ะ
เออก็นี่ล่ะบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮาก็ได้อยู่นำไร่นำนา นอนไร่นอนนาครับ
น้ำมันก็สิแห้งแล้ว
เออ
น้ำก็แห้งแล้วล่ะ
มื้อนี้ลุงอ้วนได้มาเก็บภาพบรรยากาศ
วิวงามโพดดอกดี
รอบไฮ่รอบนาหม่องคอกงัวคอกควายครับ ยินป้าเพิ่นว่าสิขายงัวขายควาย ขายควายว่าซั่น ก็เลยมาเบิ่งมาแยง ต่างมาเยี่ยมมายามน้องลูกหลานนำ ไอ้หนุ่มเสรีเพิ่นเข้าบ้านแล้วว่าซั่น เพิ่นมีแขกผู้ใหญ่สิมาเยี่ยมมายามติ เพิ่นก็เลย <laughs>
โอ้ หลายสายยาวเด้อเพิ่นมา
เพิ่นเลยเข้าไปบ้าน 2-3 มื้อแล้วว่าซั่น เพิ่นเป็นคนที่ร่างกายบ่สมบูรณ์ครับ ก็เลยสิมีแขกผู้ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมมายามติ ปกติแล้วเพิ่นก็นอนอยู่ไฮ่อยู่นาหมดนะครับ ลุงอ้วนโดนๆ จะได้มาแวะมาหาทีหนึ่ง นี่ก็คือถนนเขามาไฮ่มานาครับพี่น้อง ม่วนเป็ก แม่นพ่อค้ามาแล้วบ่ป้า เพิ่น มันรถพ่อค้ามาแล้วบ่ <laughs> ม่วนพ่อค้าเพิ่นมาเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วบ่เพิ่น เอ้า สวัสดีลุง สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ หวานผู้ใด มา มา เบิ่งเอา เบิ่งเอา กำลังโทรติดตามอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ หวานผู้ใด สวัสดีครับ ป้าครับ พี่น้อง พี่น้องพ่อค้า พี่น้องนายฮ้อยครับ มีแต่พ่อค้าใหญ่ แม่ค้าใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งงัวเบิ่งควายพอดีครับ เบิ่งควายพอดี พอดีแวะมาก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกหลาน เพิ่นก็เลยว่าเปิดราคาควายแหน่ว่าซั่น <laughs> พอดีมีแต่พ่อค้าฮู้จักกันพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> มาเบิ่งดูเพิ่นเด้อ เอ๊ะ โตใหญ่ๆ เลิกๆ ฮะ เอาป้ามาให้ป้า พ่อค้ามาแล้ว มาบอกมาซี้โต ซี้โคมดูนี่ อยู่บ้านเฮาตัว อันเจ้าของควายเพิ่นก็ได้ ของผู้ใดป้า
ผู้ใด
อยู่บ้านโพธิ์บ่ได้เหรอ
เอาผู้ใดเดี๋ยวนี้
ถามโลด ถามโลดเบิ่ง
มันยายบ้านหนองหอยบ่เนาะ
โอ้ย อันนี้นะอยู่หนองหอยคู่ครับ แต่ว่าเจ้าของควายเพิ่นอยู่บ้านโพธิ์ เอาควายบ้านโพธิ์มาเลี้ยงนี่นี่
เอาควายผู้ใด
เลี้ยงได้หลายปีแล้วเด้นี่ ชื่อว่าจังได๋ เพิ่นกำลังโทรถามกันอยู่
ต้องเห็นหน้าเพิ่นแล้วค่อยสิรู้ว่าบ้านโพธิ์
โอ้มื้อนี้ได้โอกาสดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาไทย ควาย ฟาร์มควาย
เจ้าของเพิ่นกำลังสิมา ผู้ใดแม่เจ้าของเพิ่นเป็นคน แมลี่บ้าน โนนน้ำแพง
โอ้น้องน้ำแพง
เออก็ว่าบ้านพ่อคือบ่ได้ยิน
วางซั่นแน่
ข่อยอันเลี้ยงควายเพิ่นตัว
เออนี่เลยสะดวกอันนั้นน่ะตู้นั่นน่ะตู้เรื่อง
มันบ่แม่นควายข่อยดอก
เอ
งัวอยู่อันว่านั่นน่ะว่านั่นน่ะ
อ
ของแมลี่ของแม่หงวยแม่โอ้แม่อีหยังเนาะ
โอ้
หมวยแม่หยังก็
แม่หงวยหันเอาไปแล้ว
เอาของผู้ใดกันป้าบ้านโพดอ่ะ
ฮะ
ของมันโพดของผู้ใด
เจ้าอยู่บ้านใด
บ่ควายบ้านโพดแหม
ควายบ้าน
ผู้ใดเอาบ้านโพดมาเลี้ยงควายผู้ใด ครับ
คนบ้านโพมาเลี้ยง
เออโอ้ควายบ้านโพดแหมคอกันควายโพดแหม
คือควายบ้านโพ
โอ้
ข่อยเอามาตัวงัวบ้านโพข่อยมา6 ปี
โอ้
ของตาเทศ โอ้ของแม่เทศเพิ่นเอา ข่อยก็ได้หลายแล้วของเพิ่นข่อยเลี้ยงคักหลายได้6
เอาขึ้นไปแล้วบ่เอาขึ้นไปแล้วบ่ อ๋อขึ้นไปแล้วมันได้เปลี่ยนเป็นควายบัดนี้
ที่จริงเขาบอกว่าเดี๋ยวยังมาอีกดอกข่อยเบี้ย ลูกข่อยก็มาอยู่บ้านมาจากกรุงเทพข่อยบ่มีเวีย ก็เลยเอาเพิ่นมาเลี้ยงเนี่ย2 ปีนี้เต็มๆเนี่ย
ครับ
ข่อยบ่ฮู้บักอันนั้นมันฮู้
พอดีลุงอ้วนมามื้อนี้ก็พ่อค้ามาเบิ่งควายพอดีครับ เปิดราคาควายว่าซั่น
เจ้าคนบ้านใด
นี่คือบรรยากาศนะครับ พ่อค้ามาเบิ่งราคาควายพอดีลุงอ้วนมาพ่อ อันนี้เป็นฝุ่น
เจ้าหนึ่งของแม่หวยก็อยู่บ้าน
ก็ขายเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจก็มา
สาวเล่าอันนี้ของ
พี่ละพิกัดบ้านหนองหอยห้วยคู่
ยายรับ
ตำบลนาหนังพี่ละครับ สอละ40 บาทว่าซั่น
เพิ่นหาคนเลี้ยงอยู่
ผู้ต้องการอยากได้ฝุ่นไปใส่ไร่ใส่นาใส่สวนยาง
เธอกับสามโตแม่สามคม
นี่คือคอกควายบ้านๆครับ เฮ็ดง่ายๆ ให้ทุน บ่เกินหมื่นครับในการเฮ็ดคอกเฮ็ดหลักก็ได้ เพิ่นเลี้ยงควายเอาลูกปันกัน มื้อนี้ลุงอ้วนก็ ถือว่า มา นำเสนอภาพบรรยากาศ ของพ่อพี่น้องผู้นอนไร่นอนนาเนาะครับเลี้ยงควาย ก็ถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งเนาะครับที่มาใช้แรงงาน ปลูก สิ่งปลูกของหรือเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นานะครับก็ขอเป็นกำลังใจเด้อบ่ว่าสิเป็น หลาย สาขาอาชีพนะครับ ของผู้ใช้แรงงานก็ได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอปิดคลิปไป เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าสิพูดคุยกับ ทางพ่อค้าก็บ่อื่นผู้ไกลครับ คนเคยหูจักกัน ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้เขาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนานะครับ ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่พ่อแม่พี่น้อง เงินทองมีใช้เต็มกระเป๋านะครับ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ